Ryuga ทู ที ดี ไม้นี้ก็เป็นราคากลางๆ กลางไหมก็กลางๆนะก็ สามพัน นิดๆนะครับแต่ก็สามารถเทียบชั้นกับไม้โปรได้เลยนะเพราะว่าไม้นี้นะครับก็มีการคืนตัวของก้านที่ดีมากของ ดับเบิลยู อี เอส สองจุดศูนย์ นะครับบวกกับความแข็งแรงของ Hardcore Technology นะก้านตัวนี้เป็นก้านกลางค่อนแข็งนะครับด้ามก็เป็นด้าม free core นะครับขึ้นเอ็นได้สูงสุดที่ ยี่สิบเก้า ปอนด์น้ำหนัก สี่ ยู ด้าม จี หก ในส่วนตัวนะครับยังไม่เจอปัญหาของตัวด้าม free core นะแต่ว่าเคยเจอปัญหาด้าม free core ก็เคยเจอนะครับที่มันเสียงดังแก๊กๆบริเวณก้นของมันนะครับถามว่าก้นมันเสียงดังมันดึงออกไหมดึงไม่ออกนะครับลองดึงดูแล้วนะครับมันจึงแค่เสียงแก๊กๆเฉยๆแต่ก็ถือว่าเป็นไม้บุกที่ตบได้สะใจมากๆแล้วก็ยังคงความแม่นยำด้วยเกมตบนะครับก็มีความรุนแรงมากๆเลยนะครับสำหรับไม้ Ryuga ทู ที ดี ถือว่าเป็นไม้หนึ่งนะครับที่วางลูกได้ค่อนข้างนิ่งแล้วก็แม่นยำแต่เกมเร็วก็อาจจะไม่คล่องตัวเท่าไหร่นะก็น่าจะเหมาะกับสายบ้าพลังนะครับชอบทำเกมบุกด้วยการตบตะกร้านี้ก็เป็นตะกร้าของ Victor Thailand นะครับกดได้เลยนะสีเหลืองๆมุมซ้ายล่างหน้าจอ